โอเค เดี๋ยว มาดูกันต่อนะครับ หลังจากเรียนตัวอย่างที่ 1 ไปแล้วนะครับ ก็ มาดูถึงกรณีที่มี Fixed Support อยู่ด้านปลายนะครับ ตอนแรกเราบอกว่าอะไร เราบอกว่าไอ้คาน indeterminate ของเราเนี่ยนะครับ ปลายคานจะเป็น pin หรือ roller ใช่ไหม แล้วเราก็บอกว่าปลายคานเนี่ยมันรับโมเมนต์ไม่ได้ ถูกไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติปลายคานมันเป็น fix นะคำถามคือจะทำไง คำตอบมันก็คือเราทำการเปลี่ยน fix เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยน fix นะครับ เราทำการสร้างนะครับ สร้าง support เสมือน ออกไปเป็นระยะ 0 เมตร ออกไปนะครับ เหมือนสร้าง span เพิ่มขึ้นมา 1 span นะครับ สมมุติว่า fix อยู่ที่ A เราก็สร้าง span ออกไปจาก A นะครับ สร้างเป็น A prime นะครับ เป็นระยะ 0 เมตรนะครับ มีค่า I เท่ากับ infinity นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ยังไง สมมุติว่า fix อยู่ที่ D เราก็สร้างออกไปเป็นอะไรครับ D prime ใช่ไหมครับ เป็น pin หรือ roller ก็ได้ครับ ระยะเป็นระยะเท่ากับ 0 เมตร I เท่ากับ infinity เหมือนกันนะครับ หลักการประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการคำนวณนะครับ โดยที่อะไรครับ โดยสมมุติว่าพี่คำนวณไอตัวนี้ใช่ไหมพี่คำนวณว่าอะไร พี่คำนวณว่า สมมติพี่พิจารณาคาน A prime A B ใช่ไหมสมมติพี่พิจารณาอย่างนี้ใช่ไหม M1 พี่จะเท่ากับอะไรครับM ของ A prime ใช่ไหม แล้วก็คูณกับ L ใช่ไหม L 0ไม่ใช่คูณกับ L ของ A prime A ใช่ไหมครับ แล้วหารด้วย I ของ A prime A ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ A prime A เนี่ยมันมีความยาวเท่ากับ 0 มันก็เลยไม่ต้องพิจารณา เก็ตไหมเดี๋ยวให้ดูโจทย์นะครับ น่าจะเข้าใจนะครับ ตามนี้นะ ต่อมาเป็นเดี๋ยวพี่ให้ดูโจทย์เลยนะครับ ให้ดูโจทย์เลย แล้วก็อีกนิดหนึ่งครับไอ้ตรงนี้พี่ขอเพิ่มหน่อย กรณี support มีการเคลื่อนตัวหรือค่า EI ไม่เท่ากัน ให้ดูกรณีนี้ก่อนนะ กรณีที่ค่า EI ไม่เท่ากันก่อน เวลา E หรือ I ไม่เท่ากัน ให้เราทำการเอา I ของแต่ละ span นะครับ ไปหารในตัวของความยาวของ span นั้น เช่น พี่บอกว่าเป็นรูปนี้ ใช่ไหมครับ พี่บอกว่า I 1เท่ากับ I I 2เท่ากับ 2I L 1เท่ากับ1เมตรละกัน L 2เท่ากับ 2 เมตร ใช่ไหมเวลาพี่ทำการหานะครับ พี่ก็บอกว่า L เมื่อกี้ L 1ใช่ไหมหาร I 1อ่ะก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 เมตร หารด้วย I ใช่ไหมเสร็จแล้ว L 2จำไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> I 2เท่ากับ 2 เมตร หารด้วย 2I อย่างเงี้ยก็หารเฉยๆเพราะนั้นน่ะ I 1ก็ไปหารที่ของ L 1 I 2ก็ไปหารที่ L 2นะครับ แล้วก็แค่นั้นแล้วก็อย่าลืมนิดนึง L 0เนี่ยต้องถูกหารด้วย I 1และ R 0ต้องถูกหารด้วย I 2อันนี้จำไปนะครับจำไปนะ ก็คือที่พี่บอกครับ ค่า I อ่ะเราไปหารในความยาวของ span นั้นๆ ใช่ไหมซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้ามันมี 3 อย่างเงี้ยเราบอกว่าไอเนี้ยคือ span ฝั่งซ้ายใช่ไหมนี่ span ฝั่งขวาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี้ยต้องเป็น I 1หารด้วย I 1ต้องไปหารค่า L อยู่แล้ว L 0อยู่แล้ว นะครับโอเคไหม ส่วนแล้ว I 2ก็ต้องไปหารค่า R 0อยู่แล้ว อันนี้คือก็คือใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้อย่าเพิ่งพิจารณา เนาะตัวนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาพูดอีกทีนะครับ นะมาดูกันนะ พี่ไปดูที่ตัวอย่างที่ 2 เลยนะครับ ตัวอย่างที่ 2 เลย ก็เพิ่มค่าว่า i ไม่เท่ากันเฉยๆนะครับ แล้วก็มี fix ด้วยนะครับ ผสมหน่อย ผสมนิดนึงนะครับ มาเริ่มต่อครับเหมือนเดิมครับ เราบอกว่ามีกี่จุดครับ 1 2 3 4 5 โอเคไหมเพราะว่ามันเป็น fix มันต้องสร้างเป็น d prime ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเลยจะเลือกได้ประมาณกี่จุดครับ ก็คือ 1 2 3 นะครับ สร้างคานครับ สร้างคาน ABC ออกมาเป็นคานนี้ เอา load ใส่กระทำจบนะครับ แล้วทำการเหมือนเดิมครับ M1 L1 หาร I1 บวก2 M2 คูณกับ L1 หาร I1 บวก L2 หาร I2 วงเล็บปิดบวกด้วย M3 คูณ L2 หาร I2 เท่ากับลบ R 0 L0 หารด้วย I1 ลบด้วย R0 หารด้วย I2 นะครับ ก็ไปดูว่าอันนี้คือ I1 นะครับในไม่ใช่ไม่ใช่เอามาอันนี้คือ I1 อันนี้คือ I2 โอเคไหมเราก็ใส่ค่าไปแทนค่าไปออกมาครับ เสร็จแล้วตัว I จะเท่ากันทั้งสมการคูณ I ตลอดก็จะหายค่า I จะหาย แล้วเราก็จะเหลือค่าสมการที่ 1 เอาไว้ ติดไว้เหมือนเดิม ต่อมาหาค่าคาน A B C D ครับ ถอดออกมานะครับ คาน B C D นะครับ ก็ตัวนี้ถอดออกมาเลยมาวางนะครับ ก็จะได้ค่าเหมือนเดิมครับ M1 หาร I1 ก็เหมือนเดิม เอา I ไปหารทุกอย่างเอา I ไปหารเหมือนเดิมนะครับ ตาม span นะ ไม่มีอันนี้ไม่น่าจะยากสำหรับพวกเรานะครับ น่าจะเข้าใจกันได้ง่าย ๆนะครับ ก็ใส่ค่าเข้าไป เสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเอา i คูณตลอดก็ได้เป็นสมการที่2นะครับ ต่อมาเป็นคาน C D D prime นะครับ ที่ fix ใช่ไหมสร้างออกมาเป็น D prime นะครับ ระยะ x เท่ากับ 0 เมตร แล้วก็ i เท่ากับ infinity นะครับ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับที่พี่บอก ที่พี่พูดข้างบนนะครับ น่าจะค้างไว้ ก็คือใส่เข้าไปตรง L อันนี้คือ L 2ใช่ไหมใช่ไหม L 2เราบอกว่ายาวเท่ากับ 0 ต้องหารด้วย i infinity นะครับ ก็คือแม่งยิ่งแบบแม่งมีความยาวมันศูนย์อยู่แล้ว แล้วมันยังหารด้วยค่าที่มาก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 คือจริงๆมันไม่ใช่ infinity นะ มันแบบมากมากมากมันก็ต้องเท่ากับศูนย์ถูกไหมคำนวณเดียวกันครับ ไอตัว L3 เนี่ย L3 เนี่ยที่โมเมนต์ที่ d prime เนี่ยครับ ก็คือไอ L 0ก็เท่ากับ0แล้วต้องหารด้วย I 0อีก I 2อีก ก็คือค่ามากมากมากมันเข้าใกล้ศูนย์ไปเลยนะอันนี้ก็ใกล้ศูนย์ไปเลย โอเคไหม R 0น่ะมันไม่มีแรงกระทำอยู่แล้ว R 0มันไม่มีแรงกระทำอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็คือเป็นศูนย์เหมือนกันเนาะ ก็ตามนี้ก็จะได้ค่าออกมาตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ใส่สมการที่ 3 ไว้ พอได้ 3 สมการใช่ไหมครับ เห็นไหม3สมการมี B C B C D แล้วก็ C D ใช่ไหมเราก็บอกว่าพี่ก็เลยบอกว่าจากสมการที่1เนี่ยพี่บอกว่า MB เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ30ลบ MC หารด้วย 6 แต่พี่ก็แทนค่าสมการที่ 2 พอพี่แทนค่าสมการที่2ปุ๊บมันจะเหลือแค่ 2 ตัวแปรครับ คือ MC กับ MD พี่ก็ใส่กับสมการที่ 3 EQN ออกมาได้ MC เท่ากับเท่านี้ MD เท่ากับเท่านี้เนาะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือทำการใส่ค่าโมเมนต์ยิ้มตลอดทั้งคานนะครับ แล้วก็ตัดคานนะนี่ยิ้ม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 นะครับ ที่ปลายคานตรงนี้เป็น pin เป็น roller ใช่ไหมเท่ากับ0แต่ปลายคานตรงนี้ไม่ใช่ roller ไม่ใช่ pin ใช่ไหมครับ เป็น fix ก็ใส่ค่าโมเมนต์เข้าไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาใส่ค่าตัวไปไหนนะลบ c C คือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ ต่อมา B คือตัวนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป เนาะ แล้วเราก็ sigma moment กับ sigma fy ครับ หาค่าออกมาได้ reaction 1 reaction 2 3 4 นะครับ แล้วก็ 5 6 นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ตามสไตล์พี่นะครับ สร้างที่จุด reaction A B C D นะครับ ที่จุด A อันนี้ AB อันนี้ BA บวกกับ BC อันนี้ CD บวกกับ CB นะครับ อันนี้ก็คือ DC จบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาเช็คครับ บอกว่าปลายคานฝั่ง A ไม่มีไม่เป็น pin ใช่ไหมครับเป็น0แต่เป็น fix ก็ต้องมีค่าจบนะครับ ทุกอย่างเสร็จแล้วใส่ไปในคานของจริงครับ ก็คือค่า reaction ใส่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 เสร็จแล้วสร้าง shear force diagram ครับ ก็ขึ้นไปคงที่โดนกดมาด้วยแรง 10 นะครับ คงที่ขึ้นไปด้วย reaction B คงที่ลงมาด้วย reaction C คงที่แล้วขึ้นไปด้วย reaction D จบนะครับ ต่อมาสร้าง bending moment diagram ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็นบวกใส่ออกมาเป็นลบ เป็นลบออกมาเป็นบวก เป็นบวกออกมาเป็นลบ แล้วเป็นลบออกมาเป็นบวก แล้วก็คราวนี้มาตรงนี้มันจะมีโมเมนต์ค้างคือ 0.526 ใช่ไหม เราบอกว่าที่จุดนี้เนี่ยมีโมเมนต์กระทำคือลบ 0.65 ใช่ไหม เราบอกว่าที่ทิศเราอ่ะ เราให้ตรงนี้เป็นบวกใช่ไหมครับ ให้เป็นรูปยิ้มใช่ไหม คือทวน ดูนะ เป็นทวนใช่ไหม แต่พอเราบอกกลับเครื่องหมายมันจะเป็นค่า 0.6518 ใช่ไหมครับ โอเคปะแล้วก็พอมันเป็นตรงนี้ลงมาเป็นเท่ากับ 0.6518 หรือเราบอกว่าตามเข็มให้เราลง จำได้ไหมครับ ด้านบนที่เคยสอนไปแล้วอะตามเข็มให้เราลงนะครับ เราก็บอกว่าตรงนี้คือ 0.65265 ใช่ไหม พี่บอกว่ามีค่าเท่ากับมีค่าตรงปลายคานทางด้าน D ครับ มันมีค่าเท่ากับลบ 0.65 พี่ก็ลงมาเป็น 0 ประมาณ 0นะใกล้ๆ 0 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้มันก็จะจบ 0 เหมือนเดิม ก็สวยงามนะครับ มาเช็คค่าครับ เอามาต่อมาวาด deflection ก่อน deflection ก็วาดตามรูป bending ครับ ก็รูปนี้ปึ๊บใช่ไหมรูปนี้ แล้วก็จบนะครับ ขอแค่นิดเดียวคือตรงนี้เป็น fix ใช่ไหมเป็น fix เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเวลาขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมตอนจบต้องแบบว่าจบที่เป็น theta เท่ากับ0ใช่ไหม slope ต้องเป็น0ใช่ไหมครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็วาดดู เห็นไหมพี่ก็จะวาดตรงนี้เป็น0 slope เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ลองไปเช็คค่าครับ เช็คค่าอันนี้ก็ถูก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  อันนี้ก็ใกล้ๆกัน โอเคไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน โอเคไหมครับ deflection ก็เหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ของนี่ก็จะใกล้ๆ0เหมือนกัน โอเคเนาะ ตามนี้ครับ ต่อมาสุดท้ายที่พี่จะบอกก็คือไอตัวกรณี support อะที่บอกว่า support เคลื่อนที่เนี่ย เราจะบวกค่าของไอตัวนี้ขึ้นมาเฉยๆครับ เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะวิตัวอย่างที่1เนี่ยเราบอกว่ามันไม่ได้หาร i เพราะว่า i เท่ากัน ต่อมาเป็นกรณีที่ 2 พี่บอกว่ามี fix ก็คือทำการสร้าง support เสมือนใช่ไหม ต่อมากรณีที่ 3 ครับ เราบอกว่าค่า EI ไม่เท่ากันก็ให้เอา i ไปหารค่าในแต่ละ span นะ ก็ span ที่ 1 ก็ต้องหารด้วย L L ที่ 1 ต้องหารด้วย I 1เนาะ ต่อมาครับ กรณีสุดท้ายครับ support เคลื่อนที่ support เคลื่อนที่จะมีสมการนี้บวกเพิ่มเข้ามาครับ 6e h 1หาร L 1บวกด้วย 6e h 3หาร L 2นี่ต้องจำนะครับ ต้องจำนะครับ ความหมายคืออะไร พี่บอกว่าอย่างนี้ พี่บอกว่าสมมุติว่าพี่บอกว่าจุด B เนี่ยทรุดตัวระยะ x และจุด C เขาเรียกอะไรแบบว่าโดนดันขึ้นมาสูงขึ้นจากปกติ y เมตรนะครับพี่ก็บอกว่า span คือ A B C D ใช่ไหมครับจุด B ทรุดลงมา x จุด C ขึ้นไป y ใช่ไหมครับ ตัวของไอตัว จริงๆอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือ support จริงนะครับอย่างนี้ ทางนี้เวลาเราพิจารณานะครับใจเย็นๆนะตัวนี้พิจารณาเนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่แค่เราตัดคานเหมือนเดิมตัดคานเหมือนเดิมนะ A B C D สามารถเลือกจุดได้2จุดคือ B กับ C เพราะฉะนั้นพี่เลือก B ก่อนพี่ก็ตัดคาน A B C มา A B C B ทรุดลงไป x C ขึ้นไป y ใช่ไหมตอนนี้เราพิจารณาที่จุด B ใช่ไหมครับเอา B เป็นหลัก เอา B เป็นหลักแล้วเราก็ดูว่าจุด A เนี่ยสูงจาก มีระยะห่างอะครับตามแกน x แกน y นะที่เราสร้างที่ให้ B เป็นจุด00นะครับเท่าไหร่ จุด B เนี่ยอยู่ข้างล่างจุด A อ่ะอยู่สูงกว่า B คือ x ก็คือค่าเป็นบวก x ถูกไหมเพราะมันอยู่สูงกว่าเรา จุด C นะครับมันอยู่สูงกว่า B เท่าไหร่ก็คือ x บวก y โอเคไหม แค่นั้นนะครับแล้วคำถามคือเราจะใส่ค่า <coughs> เราจะใส่ค่าไปในไหน h1 เนี่ยคือความสูงของ h1 คือตรงนี้ h1 ความสูงของตรงนี้คือ h3 h3 โอเคไหมครับด้วยจุด B เป็นตัวเป็นอ้างอิงนะครับเพราะนั้นพี่ใส่เข้าไปใช่ไหมตรงนี้เอาแค่ตรงนี้พอนะครับ <coughs> 6e เนี่ย 6e คูณ h1 เนี่ย h1 ก็รู้อยู่แล้วว่า a เนี่ยสูงกว่า b เนี่ย x เมตรก็ใส่ค่าเป็น x เป็นบวก ต่อมาเป็น <coughs> h3 นะครับ <coughs> ตรงนี้เขียนผิดนิดนึง h3 นะครับ h3 เนี่ย ก็ ดูที่จุด C ครับว่าสูงจากจุด B เท่าไหร่นะครับก็สูงเท่าไหร่ x กับ y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็น x บวก y เป็นบวก นะครับ ตามนี้นะครับที่เหลือก็เหมือนเดิมครับที่ปลายคานโมเมนต์เป็น0ใช่ไหมครับ MB MB M2 ก็คือ MB นะครับ M3 ก็คือ MC นะครับลบด้วย L0 R0 เพราะว่าในคานพี่มันไม่มีแรงกระทำนะครับ L0 R0 ก็เท่ากับ0นะครับเสร็จแล้วก็จะมีการเซตทรุดตัว settlement นะครับของ support ต่อมาพิจารณาครับเลือกจุดต่อไปคือจุดที่ C ใช่ไหมครับจุด C ใช่ไหมก็ตัดคาน BCD มาวางไว้ นะครับก็ได้รูปนี้ นะครับที่รูปนี้ปุ๊บมาดูครับบอกว่า B ทรุดตัวลงมา x เมตร C ขึ้นไปเป็น C ใช่ไหมครับแล้วก็อย่าลืมครับเอา C เป็นจุดอ้างอิงก็ตั้งแกนไปจุด B เนี่ยอยู่ต่ำกว่า C เท่าไหร่จุด B คืออะไรครับจุด B คือ H1 ใช่ไหมและจุด D คือ H3 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เขียนผิดตลอดเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะได้ว่า จุดใน H1 ก็คือเท่าไหร่ครับลบ x ลบ y ถูกไหมเพราะว่า B เพราะว่า C เนี่ยเป็นจุดอ้างอิง แล้วก็ลงมาถึงจุด B เนี่ยคือเท่าไหร่ y กับ x ใช่ไหมแต่เป็นแกนลบก็ใส่ค่าเป็นลบออกมา เหมือนกันครับจุด D เนี่ยคือ H3 ใช่ไหมจุด C เป็นจุดอ้างอิงพี่มันต้องลงมาจากจุด C เท่ากับระยะ y เพราะฉะนั้นพี่ก็ใส่ลบ y เพราะมันเป็นแกนลบนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนนี้เหมือนกันเนี่ยที่ต้องเพิ่มไปนิดเดียว ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ i ก็หารด้วยความยาวของตัวนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้า i ไม่เท่ากัน ถ้า i เท่ากันก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ EQN หาสมการนี่กับนี่ นี่กับนี่ เพราะที่เหลือเป็นค่าคงที่หมดละ ก็หาค่าได้นะครับ ก็จบนะครับ แค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ three moment diagram แบบปกติก็มีแล้ว แบบที่ปลายคานไม่ใช่ pin หรือ roller ก็มีแล้วนะครับ แบบกรณีที่ EI ไม่เท่ากันก็ทำเป็นแล้ว แล้วก็แบบตัว support ไม่เคลื่อนที่ก็ทำเป็นแล้ว คือพี่ไม่ทำตัวอย่างนะครับที่ support มันเคลื่อนที่เพราะว่ามันแค่บวกเพิ่มตรงนี้แค่เอาความเข้าใจว่าเราเลือกจุดไหน เอาจุดนั้นเป็นจุดอ้างอิง แล้วก็ดูฝั่งซ้ายเป็น h1 ฝั่งขวาเป็น h3 แล้วทำการดูว่ามันอยู่ความสูงต่างกันเท่าไหร่ โดยที่ยึดจุดที่เราเลือกอ่ะเป็นจุดอ้างอิงก็คือ 0 0 โอเคนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาสุดท้ายครับ ก่อนที่จะไปจากกันไปก็ ขอข้อควรระวังนะครับ คือสำหรับการที่พี่ทำ three moment diagram ผ่านมาเนี่ย พี่จะเห็นได้ชัดว่า ความผิดพลาดมันตรงไหนบ้าง พี่อยากให้พวกเราระวังนะครับ ว่าตอนทำไปเนี่ย คือตอนนี้พี่เข้าใจว่าทุกคนสามารถทำ three moment diagram ได้หมดทุกคนแล้ว น่าจะเข้าใจกันพอสมควรแล้ว แต่คำถามคือเวลาสอบเนี่ยจะพังกันตรงไหน อ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าพี่เคยพังตรงไหนบ้างหนึ่งนะครับ L0 R0 ยังใส่สูตรผิด แล้วตัดเลขผิด คือความหมายคือ อาจารย์ชอบเล่นแง่นะครับ อาจารย์ชอบเล่นแง่คือแบบว่า span เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบให้ span แบบ span สมมุติ L เท่ากับ5ใช่ไหม และแรงก็ต้องเท่ากับแบบว่า อารมณ์แบบ6แบบตัวเลขต้องแบบ ตัวเลขแบบใกล้ๆกันแล้ว I เท่ากับ6อะไรเงี้ยแบบ ให้ตัวเลขมันใกล้ๆกันน่ะ คือเลข6กับเลข5มันคล้ายกันอะไรเงี้ย เอาเลขคล้ายๆกันมาสู้ แล้วเวลาเราไปดูในห้องสอบอะเวลาเราเลื่อนตาไปดูเงี้ยครับ มันอาจจะมองเลขผิด คือพี่เคยผิดมาแล้ว แล้วพี่ก็โดนตัดคะแนนนะครับ และ2คือค่าติดลบไม่ต้องกลับเครื่องหมาย คือเราเหมือนเราพิจารณาโครงสร้างทั้งหมดที่พี่สอนแล้วพวกเรามาเนี่ย คือเราบอกว่าให้ทิศเป็นบวกเสมอหมดเลยนะครับ แม้ว่าค่าจะติดลบให้เราใส่ไปก่อนเลย เราอย่าเพิ่งไปกลับเครื่องหมาย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทฤษฎีจะพัง โอเคไหมครับ ให้ใส่ติดลบไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วค่อยดูค่าสุดท้ายนะครับ โอเคเนาะ ต่อมา 3 คือ shear force diagram และ bending moment ต้องจบศูนย์เสมอ ไม่มีนะครับที่แบบว่าไม่จบศูนย์แม้ว่ามันจะ bending moment ออกมาประมาณนี้ มันต้องมี moment ดัดลงมาให้เป็นศูนย์หรือว่าออกมาประมาณนี้ มันต้องมี moment ดัดขึ้นเป็นศูนย์มันต้องจบศูนย์เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่จบศูนย์คือโครงสร้างมันกำลังหมุน get ไหมคือมันไม่จบศูนย์คือมันค้างอ่ะ มันก็แบบหมุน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 แม่งไปแล้วอ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ4คือ shear force diagram moment bending moment diagram จบศูนย์ reaction check sigma F เท่ากับศูนย์จริงแล้ว ความหมายคืออะไร shear force diagram จบศูนย์ bending moment จบศูนย์ reaction ซ้ายเท่ากับขวา บนเท่ากับล่าง moment เท่ากันหมดแล้ว เท่ากับศูนย์หมดแล้ว ไม่ได้แปลว่าคำนวณถูกนะครับ จำไว้ด้วยนะ เรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าคุณคำนวณถูกนะครับ เพราะว่าสมการเนี่ยมันส่งต่อกันมาเรื่อยๆ สมมุติว่าพี่อ่ะใส่เลขตรงนี้ผิดไป นะครับ ในเรื่องนี้พี่ใส่ตรงนี้พี่ใส่แค่ตรงนี้ผิดนะ เป็นแค่6อย่างเงี้ยครับ ตัวเลขแม่ง run หมดเลยนะ run แล้วมาจบศูนย์หมดเลยนะครับ อันนี้คือระวังเลยนะ คือถ้าคุณใส่ค่าผิดไป คุณไม่รู้ว่าคุณผิด คุณต้องดูจากโปรแกรมเท่านั้น โอเคไหมครับ น้องต้องดูจากโปรแกรมเท่านั้น อันนี้คือความน่ากลัวของการทำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันจบศูนย์ได้ แต่มันไม่ได้แปลว่าน้องถูกนะครับ นะ สรุปคือทำถูกวิธีแต่ค่าสุดท้ายผิด ห้าสุดท้ายนะครับ ความละเอียดและแม่นยำที่สุดสำคัญในเรื่องนี้ก็คือที่พี่บอกครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเลยครับทำทีละ step นะครับ ดูว่าเป็นแบบปกติไหมแบบ pin roller ยาวๆ หรือว่าปลายเป็น fix หรือแล้วก็ EI เท่ากันไหม แล้วก็ดูว่า support มีการเคลื่อนที่ไหม แล้วก็ใช้ช้าๆนะช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เรื่องนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อยากให้น้องทุกคนได้ midterm กันเต็มเยอะๆนะครับ เต็มกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า final เดี๋ยวจะมีเรื่องมหัศจรรย์อีกเรื่องนะครับ คือ matrix นะครับ ค่อนข้างจะใช้ข้อ 5 เยอะที่สุด เพราะว่ามันคำนวณเยอะมากนะครับ ขอให้น้องนะครับ คนไหนนะครับ ที่ไม่เข้าใจเหมือนเดิมนะครับ พี่เป็นคนพูดเร็วนะครับ พี่เป็นคนพูดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าน้องไม่เข้าใจให้ทำการกอ และถ้าสงสัยยังไงก็ให้ inbox ไม่ให้ inbox ให้ถามมาในใต้คลิปนี้ เพราะว่าเวลาเราถามอะไรแล้วคนเขาแบบว่าเข้ามาแล้วสงสัยเหมือนกัน เขาจะได้อ่านและตอบไปเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระพี่ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่จะได้ไม่ต้องตอบหลายๆรอบนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชีตตัวนี้นะครับ พี่จะใส่เข้าไปใน Google Drive ให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้องก็น่าจะได้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝึกทำโจทย์เยอะๆนะครับทำโจทย์เยอะๆช้าๆนะครับ แล้วก็ไอ้โปรแกรมตัวนี้ครับ พี่ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ที่พี่เคยสอนนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับ three moment diagram นะครับ ขอให้สู้ๆนะครับทำโจทย์เยอะๆ บ๊ายบาย ไปแล้ว